สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ creator ทุกท่านทุกคนนะคะ ค่ะเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์นะคะ นี่ค่ะ แตกต่างกับสมัย เก่าก่อนนะคะ สมัยเก่าก่อนเราจะเกี่ยวมือนะคะ เพื่อนๆ อาจจะไม่ต้องปลูกเพิ่มนะคะ อาจจะไม่ต้องปลูกเพิ่มค่ะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมา ดูวิธี นี่คือผลเสียนะคะ ผลเสีย ค่ะ พอเราไถดะรอบแรก เราไถรอบแรกค่ะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดข้าวที่ถึงได้ขึ้นมามากมาย เหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่ปีนี้เราก็ยังยังไม่ได้ลงมือหว่านนะคะ แต่ว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ creator ทุกท่านทุกคนนะคะ ค่ะเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์นะคะ เท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า เท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า มาเลยค่ะ เป็นอันว่า แปลงนี้ มีข้าวเต็มแล้วค่ะ มีข้าวเต็ม ผลนะคะ จากการที่เราใช้เครื่องจักรเครื่อง เอ่อ เครื่องเกี่ยวข้าวนะคะ มาเลยค่ะ เป็นอันว่า แปลงนี้ มีข้าวเต็มแล้วค่ะ มีข้าวเต็ม ในการทำนาทำไร่ของเรานะคะ ค่ะ จะให้ดูเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ creator ทุกท่านทุกคนนะคะ ค่ะเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ creator ทุกท่านทุกคนนะคะ ค่ะเพื่อนๆชาวโลกออนไลน์นะคะ อาจจะไม่ต้องปลูกเพิ่มนะคะ อาจจะไม่ต้องปลูกเพิ่มค่ะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมา ดูวิธีเมล็ดข้าวค่ะ เมล็ดข้าวที่ ตกลงพื้นนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะเพื่อนๆ ถึงได้ขึ้นมามากมาย เหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่ปีนี้เราก็ยังยังไม่ได้ลงมือหว่านนะคะ แต่ว่าเมล็ดข้าวค่ะ เมล็ดข้าวที่ ตกลงพื้นนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะ เท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า ค่ะวันนี้ก็พี่สิริลักษณ์ค่ะพี่สิริลักษณ์สีแย้ม พาเพื่อนๆมานานะคะ มาทุ่งนาเพื่อนๆจ๋าหลังการเก็บเกี่ยวค่ะหลังการเก็บเกี่ยวปีที่แล้วเพื่อนๆจ๋าถึงได้ขึ้นมามากมายเหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่ปีนี้เราก็ยังยังไม่ได้ลงมือหว่านนะคะ แต่ว่าเมล็ดข้าวค่ะเมล็ดข้าวที่ ตกลงพื้นนะคะเมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะเพื่อนๆถึงได้ขึ้นมามากมายเหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่ปีนี้เราก็ยังยังไม่ได้ลงมือหว่านนะคะ แต่ว่าในการทำนาทำไร่ของเรานะคะ ค่ะ จะให้ดูเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เราใช้เครื่องเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะว่า อพอ นอกเต็มพื้นนาเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ หลังการเก็บเกี่ยวค่ะหลังการเก็บเกี่ยวปีที่แล้วเพื่อนๆจ๋า นี่คือผลเสียนะคะผลเสีย ที่เกษตรกรวิถีชีวิตของชาวนาเรานะคะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงหลังการเก็บเกี่ยวค่ะหลังการเก็บเกี่ยวปีที่แล้วเพื่อนๆจ๋า ถึงทำให้เราเอ่อ ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะคะเพราะว่า อาจจะไม่ต้องปลูกเพิ่มนะคะอาจจะไม่ต้องปลูกเพิ่มค่ะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมา ดูวิธีหลังการเก็บเกี่ยวค่ะหลังการเก็บเกี่ยวปีที่แล้วเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะรถเกี่ยวก็มีส่วนที่ทำให้ข้าวของเรา ร่วงหล่นนะคะ ร่วงหล่นเพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะ ในการทำนาทำไร่ของเรานะคะ ค่ะ จะให้ดูเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูนะคะ มาเลยค่ะ เป็นอันว่า แปลงนี้ มีข้าวเต็มแล้วค่ะมีข้าวเต็ม มาเลยค่ะ เป็นอันว่า แปลงนี้ มีข้าวเต็มแล้วค่ะมีข้าวเต็ม นี่ค่ะ ผลผลิตที่เราเกี่ยว นี่คือผลเสียนะคะผลเสีย เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะ เมล็ดข้าวค่ะเมล็ดข้าวที่ ตกลงพื้นนะคะเมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะเพื่อนๆถึงได้ขึ้นมามากมายเหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่ปีนี้เราก็ยังยังไม่ได้ลงมือหว่านนะคะ แต่ว่าที่เกษตรกรวิถีชีวิตของชาวนาเรานะคะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียง งอกมาเต็มพื้นเท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า นี่ค่ะ ผลผลิตที่เราเกี่ยว ในการทำนาทำไร่ของเรานะคะ ค่ะ จะให้ดูเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูว่า เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่มามีส่วนเพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะเพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะ พอเราไถดะรอบแรกเราไถรอบแรกค่ะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูค่ะนี่ค่ะเมล็ดข้าวที่ งอกมาเต็มพื้นถึงได้ขึ้นมามากมาย เหลือเกินค่ะ ทั้งๆที่ปีนี้เราก็ยังยังไม่ได้ลงมือหว่านนะคะ แต่ว่า ค่ะวันนี้ก็พี่สิริลักษ์ค่ะพี่สิริลักษ์สีแย้ม พาเพื่อนๆมานานะคะ มาทุ่งนาเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะ ค่ะวันนี้ก็พี่สิริลักษ์ค่ะพี่สิริลักษ์สีแย้ม พาเพื่อนๆมานานะคะ มาทุ่งนาเพื่อนๆจ๋า งอกมาเต็มพื้นในการทำนาทำไร่ของเรานะคะ ค่ะ จะให้ดูเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือผลเสียนะคะผลเสีย รถเกี่ยวก็มีส่วนที่ทำให้ข้าวของเรา ร่วงหล่นนะคะ ร่วงหล่นเพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ เราใช้เครื่องเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะว่า อพอ เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะ จะพาเพื่อนๆมาดูว่า เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่มามีส่วนรถเกี่ยวก็มีส่วนที่ทำให้ข้าวของเรา ร่วงหล่นนะคะ ร่วงหล่นเพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ ทำให้เมล็ดข้าวที่ร่วงค่ะที่ร่วง ที่ร่วงแล้วก็งอกแล้วนะคะเริ่มงอกแล้วค่ะ เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เมล็ดข้าวที่ตกลงพื้นค่ะหล่นนะคะ จากการที่เราใช้เครื่องจากเครื่อง เอ่อ เครื่องเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ค่ะ ผลผลิตที่เราเกี่ยว